สวัสดีค่ะ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยมะละกอนะคะ วันนี้อยู่บ้านสวนเหมือนเดิมค่ะ สวนมะละกอ วันนี้ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรคะ สูตรอะไรเอ่ย
นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามา นั่งคุยกันในร่ม เกี่ยวกับการให้ปุ๋ย มะละกอนะครับหน้าแล้งไม่รู้แรงไหมนี่ก็ปลายกุมภาแล้วล่ะกลางกุมภาครับ ประมาณกลางกุมภาแล้ว คือ เนื่องจาก2-3 วันที่แล้วเนี่ยผมไปดู YouTube ในช่องหนึ่งนะครับก็ เห็นก็พูดเกี่ยวกับว่า มะละกอเนี่ยถ้าเกิดตกช่วงหน้าแล้งมา ใบก็จะมีปัญหาไรแดงนะฮะ ใบก็จะมีปัญหาไรแดงหน่อยหนึ่งแล้วก็อาจจะแห้งแล้งแล้วก็ มะละกอมีการทิ้งใบเยอะก็คือสรุปว่า ใบที่เหลืออยู่บนต้นน่ะเหลือน้อยนะครับก็อย่างที่ตัวอย่างที่เดินดูมาเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วล่ะนะครับถือว่าเป็นใบเหลือน้อยแล้ว ควรจะให้ปุ๋ยสูตรไหนดีนะครับ ใน YouTube ที่ผมดูเนี่ยในช่องนั้นก็ผู้ติดตามเยอะนะหลักแสนหลายแสนอยู่ครับผมเท่าที่จำได้นะครับ ผู้ติดตามค่อนข้างเยอะ เขาให้ความรู้ว่าอย่างนี้นะฮะลองพิจารณาดูถูกผิดเดี๋ยวพิจารณาช่วยกันนะครับ เขาบอกว่า มะละกอเขาเนี่ยที่กำลังมีลูกอยู่เนี่ยมีลูกด้วยนะครับเริ่มจะเก็บลูกแล้ว คล้ายๆเหมือนที่เราดูมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ว่าปุ๋ยใส่สูตรไหนดีครับเขาบอกว่าเขามีสูตรเด็ดเรียนมาจากอาจารย์ไหนสักอย่างนี่แหละได้สูตรมาจากที่ไหนสักแห่งเนี่ยบอกว่า บำรุงตัวหน้าบำรุงตัวกลางหรือบำรุงตัวท้ายดีนะครับอันนี้คือ พูดเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีเนาะวันนี้พอดีว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีพอดีก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ เขาบอกว่า เขาจะไปบำรุงตัวท้ายเยอะๆนะครับเขาไปบำรุงตัวท้ายเยอะหน่อยเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้ ลูกมะละกอเนี่ยดึงปุ๋ยจากต้นมะละกอหรือก้านมะละกออะไรนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้นะครับ กลับไปมันจะทำให้ต้นมะละกอเล็กต้นมะละกอไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ฟังดูอยู่มันก็ อาจจะมีส่วนจริงนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นเขาก็จะ ถึงจะมาใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งเพื่อที่จะบำรุงใบก็คือใส่ตัวหน้าสูงๆขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตั้งกล้องไว้ก็ได้ตาลายแทน นะตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
มัน ย้อนแสงค่ะโอเคเดี๋ยวลอง
ถ่ายให้ดูเครื่องพ่นด้วยก็ได้นี่ดูเครื่องพ่นไปด้วยว่าตัวนี้
อ่า
คือเครื่องพ่น คือพ่นแบบกระจายทั่วนาคล้ายๆไอ้เมื่อก่อนมันเอาไปพ่นในนานะเครื่องตัวนี้
อืม
พ่นในนาก็คือกระจายทั่วพื้นนาไปเลย ผมก็เลยเอามาพ่นที่สวนมะละกอด้วยนะครับ คือหลังจากมะละกอตัวแล้วเนี่ยผมใช้วิธีนี้ตลอดเลยคือใช้เครื่องพ่นตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายช่วงท้ายว่ามันเกี่ยวอะไรกับเครื่องพ่นตัวนี้ด้วยนะครับ พอดูวิดีโอนั้นจบเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ มันอาจจะมีส่วนจริงส่วนที่ไม่จริงด้วยนะครับ เพราะว่า บางแง่มุมเนี่ยถ้าคิดตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขัดอยู่นิดนึงนะครับงั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายเลยแล้วกันว่าวันนี้ ทำไมผมถึงเลือกใส่สูตรนี้นะครับ สูตรหายไปไหนแล้วล่ะนี่อยู่นี่ครับ21 74นะครับ ตัวสูตรอยู่นู้นดูนี่ อันนี้ให้ดูสูตรเฉยๆนะครับไม่ได้ให้ดูยี่ห้อนะ
ยังไม่ได้
แต่ยี่ห้อนี้แหละเพราะว่าเรายังไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ถ้าสปอนเซอร์จะมาทีหลังก็ยินดีครับ
<laughs> ค่ะ
ให้ดูสูตรครับให้ดูสูตร21 74
21 74
74ครับ ตรงนี้เนี่ยทำไมใช้สูตรนี้ ทั้งที่มะละกอก็กำลังที่จะเริ่มเก็บก็ไม่ใช่กำลังหรอกเก็บมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่มันออกนิดๆหน่อยๆออกยังไม่เยอะนะครับ ก็คือกำลังเริ่มเก็บนั่นแหละครับทำไมใช้สูตรนี้ทำไมไม่เร่งตัวหลังสูงล่ะ ก็เนื่องจากว่าแต่ละสวนมีปัญหาเหมือนกันอย่างทางนี้ครับผมตากฟ้านครสวรรค์เนี่ย หรือว่าสวนของคนที่อยู่ใน YouTube ที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นเนี่ยใบมันเหลือน้อย พอใบมันค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วเนี่ย ถ้าเราไปบำรุงตัวอื่นที่ไม่บำรุงตัวหน้าสูงนะครับที่ไม่บำรุงตัวหน้าให้สูงหน่อยเนี่ย จำนวนใบก็จะน้อยในเมื่อจำนวนใบน้อยเนี่ย การสังเคราะห์ ปุ๋ยสังเคราะห์แสงที่เรียกว่าสังเคราะห์แสงหรือสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ตัวนี้มันก็จะเกิดได้น้อย เมื่อเกิดได้น้อยเนี่ยเราจะใส่ตัวหลังสูงหรือตัวกลางสูงมันจะมีประโยชน์อะไร ใช่ไหมครับเพราะว่า สองตัวหลังเนี่ยจะสูงขนาดไหนถ้าใบคุณยังน้อยอยู่เนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรต่อพืชเลยนะครับ ในวิดีโอนั้นผมถ้าจำไม่ผิดเขา รู้สึกว่าจะมีการพูดเกี่ยวกับว่า ฉีดตัวหน้าสูงๆเขาใช้วิธีฉีดเสริมด้วยฉีดตัวหน้าสูงๆเพื่อที่จะให้มันกินได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีส่วนจริงบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยก็คือ แต่ถ้ามาถามว่า เมื่อใบน้อยหรือว่าใบโดนทำลายโดยเพี้ยไฟลายแดงด้วยเนี่ย มันจะมีประโยชน์ไหมสำหรับการฉีดเพราะว่าการฉีดมันก็ต้องเข้าทางปากใบถ้าปากใบมีน้อยโดนทำลายด้วย บางครั้งการฉีดอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยปุ๋ยฮอร์โมนอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยบางครั้งมันอาจจะแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นก็เลยผมเลยมองว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวด้วยนะครับบวกกับวิชาการด้วยก็คือบำรุงตัวหน้าเนี่ย ให้มันขึ้นมาก่อนให้ใบมันขึ้นมาก่อนนะครับอีกสักประมาณ10วันหรือ15วันเนี่ยเรามาดูอาการอีกทีหนึ่งแล้วหลังจากที่จำนวนใบเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วล่ะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าแย่กว่านี้หน่อย อาทิตย์นี้ก็ถือว่า ดีขึ้นมาแล้วล่ะตามที่เราดูวีโอเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ก็หลังจากนั้นสัก15วันเรามาดูอาการถ้าอาการดีขึ้นเราค่อยมาปรับเป็นสูตรเสมอหรือสูตรตัวหลังสูงอีกครั้งหนึ่งได้ ก็คือเน้นว่า ใส่บ่อยๆแต่ใส่ทีละน้อยแบ่งใส่บ่อยๆจะดีกว่าช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการกระตุ้นครั้งแรกควรจะกระตุ้นตัวหน้าก่อน นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ปรับสูตรให้เข้ากับของแต่ละพื้นที่ อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คร่าวๆจะอย่างนี้นะครับ ครั้งต่อไปผมอาจจะใส่16 16 16หรือ15 15สูตรเสมอก่อน และถัดไปอีกสักประมาณสัก10วันก็จะใส่ตัวหลังสูงนะครับใส่ตัวหลังสูง อันนี้ก็จะสลับไปลักษณะนี้แต่ดูอาการของต้นไม้เป็นหลักด้วยนะครับ โอเคแล้วถามว่าทำไมใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้ ไม่เกี่ยวกับว่าได้สปอนเซอร์มานะครับตัวนี้ยังไม่ได้นะยังไม่ได้
<chuckles> ยัง
ถ้าใครเป็น FC ของตัวนี้ก็ แชร์ไปที่บริษัทบอกว่าให้สปอนเซอร์ผมหน่อย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ไม่หรอกครับไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ดูข้างใน เนื่องจากตัวปุ๋ยยาล่าเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวปุ๋ยยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อนี้ของผมใช้ยาล่าผมก็พูดคำว่ายาล่านะครับไม่ได้โฆษณานะ มันจะเป็นปุ๋ย มันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีผสมนะครับมันเป็นปุ๋ยเคมีคือแต่ละเม็ดเนี่ยมีธาตุอาหารเท่ากันหมด มีธาตุอาหารเท่ากันหมด บางคนจะสังเกตว่ามันจะ บางยี่ห้อนะครับปุ๋ยสูตรเดียวกันแต่จะมี ยูเรียใสๆนะครับยูเรียจะเป็นเม็ดขาวๆใสๆตามเม็ดยูเรียเราก็รู้อยู่แล้วเนาะยูเรียแล้วก็จะมี เม็ดสีขุ่นๆบ้างเม็ดสีแดงๆบ้างอันนี้คือยี่ห้ออื่นนะครับ มันอาจจะเหมาะสำหรับการหว่านหรือการโรยในลักษณะอื่นนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมาใช้ที่นี่เนี่ย ใช้เครื่องพ่นตัวนี้ที่ผมอธิบายไปนะครับคือพ่นมันจะเป็นเครื่องพ่นลมมันจะไปพร้อมกับลมครับดังนั้นเนี่ย การที่ปุ๋ยเป็นเม็ดเดียวกันเหมือนกันทุกเม็ดเนี่ย ไม่ใช่ว่ายูเรียจะเบานะยูเรียจะเบาก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นยูเรียมันจะเบาถ้าเป็นปุ๋ยผสมหลายๆสี3สี4สีมันที่ผมอธิบายบางยี่ห้อนะ ตัวกลางฟอสเฟตเนี่ย มันก็จะหนักโดยเฉพาะตัวโพแทสเซียมที่เป็นเม็ดเหลี่ยมๆเนี่ย มันเม็ดเหลี่ยมๆเม็ดเกล็ดเหลี่ยมๆมันก็จะหนัก เวลาเราพ่นไปเนี่ย มันโดนลมเท่ากันแต่ ความไกลในการพ่นการกระจายตัวมันจะไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าเม็ดปุ๋ยแต่ละเม็ดมันหนักไม่เท่ากันเพราะว่าคุณไปใช้ปุ๋ยผสมคือสีขาวสีขุ่นๆแล้วก็สีแดงที่ผสมกันนะเวลาตกออกไปเนี่ยมันจะกระจายตัวไม่สม่ำเสมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักปุ๋ยมันไม่เท่ากันยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเราจับก้อนหินมาก้อนหนึ่งแล้วก็เขวี้ยงออกไปขว้างไปมันก็จะได้ไกลใช่ไหมแต่ถ้าเราจับก้อนสำลีหรืออะไรเบาๆมาขว้างมันก็ได้ไม่ไกลอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คืออธิบายง่ายๆอย่างนี้เนาะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสังเกตดูการพ่นปุ๋ยที่เป็นสูตรเดียวกันเม็ดสีเดียวกันเนี่ยครับเม็ดเดียวกันคือผสมเสร็จที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเวลาพ่นไปจากที่ผมสังเกตดูคือมันกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอกว่านะครับ แล้วก็การละลายอะไรก็โอเคปุ๋ยยี่ห้อนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นที่ทราบกันอยู่ครับแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงก็ให้พิจารณาให้เหมาะสมกับพื้นที่ตัวเอง โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ